สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 29 นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนี่นะครับทำบันไดเหล็กนะครับ ขึ้นไปบนนี้ เดี๋ยว background คือว่า นี่เป็นที่จอดรถนะครับตอนนี้มีพื้นอย่างดีเลยนะครับ มีตอกเสาเข็มไมโครพลายนะอันนี้ก็มีคานนะ แล้วก็เทพื้น ข้างบนจะปลูกต้นไม้นะ ปลูกต้นไม้เพราะปลูกต้นไม้ไว้ขายแล้วก็อันนี้เป็น modify แบบใหม่ตามลูกค้านะ คือตอนแรกมันชันไปนะ ก็เลยเปลี่ยนเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาละคราวนี้ก็จะมาดูว่า แล้วเวลาทำจริงเนี่ยมันจะออกมาหน้าตายังไงนะ ก็มีเพิ่มส่วนนี้นะ เป็นตอกเสาเข็มด้วย ตอกเสาเข็มด้วยนะ แล้วก็ ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เลยต้องมีตรงนี้รับนะ ขึ้นมา ตรงนี้เป็นเหล็กนะ เป็นบันไดเหล็กหมดเลย ก็ modify ของที่ซื้อมาสำเร็จนะครับ กับของที่เราดีไซน์เพื่อให้มันสอดคล้องกันอ่ะไปดูของจริงนะ ของจริงแบบนี้นะครับเสร็จแล้วข้างบนนี่ยังไม่ได้ฉาบแต่ว่ามาดูบันไดก่อนนะครับบันไดมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ขึ้นไปนู่นแล้วก็ย้อนกลับมาทีนี้เรื่องความยากนะครับ ยากยังไงเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูนะ ความยากในการทำแล้วก็ดีไซน์นะครับ เพราะว่ามันมีอุปสรรคเยอะแยะหมดเลย อันนี้ขั้นที่หนึ่งให้เป็นปูนไปนะ แบบเนี่ยเป็นเหล็กแต่ว่าก็ดีแล้วนะครับ เป็นปูนไปว่าเวลาน้ำขังเลยจะได้ไม่เป็นไรนะไม่ถึงตรงนี้ เอาละตรงนี้ขั้นละ 30นะ แต่ว่าอันนี้มันมีขาย25กับ30ตอนแรกซื้อมาว่าจะเอา25นะ ก็เลยว่าถ้าเป็น25เนี่ยมันก็ต้อง30ไม่งั้นมันไม่พอ ไม่พอแปลว่าอะไรลูกนอนนะมันไม่พอไปถึงฝั่งนู้นนะครับเราก็เลยเอาอันนี้สำเร็จรูปนะ ซื้อมาประมาณ808 บาทนะ แล้วก็ใส่กรอบตรงนี้นะ อีก5เซนนะเป็น30นะลูกตั้ง20นะ20ก็ประมาณ 20.5 แหละนะครับอันนี้มองด้านข้างนะมองด้านข้างเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมุดเข้าไปดูนะ <laughs> มันมีต้นไม้เป็นอุปสรรคขัดขวางนะครับ มองด้านข้างก็จะเป็นเหมือนในภาพแหละนะเป็นอย่างนี้เลยครับปึ๊บแต่ดูวิธีการทำนะ วิธีการทำเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันจะ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยหมายความว่าไงไม่ได้จุดนะรวมถึงการคำนวณด้วยนะจากจุดนี้ไปจุดนี้นะ การคำนวณนะ คำนวณนะจากจุดนี้ไปถึงจุดนู่นนะครับ แล้วก็จากจุดนู่นกลับไปจุดนู่นนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกันนะครับ ทีนี้อันนี้ซื้อมาสำเร็จนะ อันนี้กว้าง1เมตร1เมตรนะ25 30ก็มี แต่ว่าผมว่าแบบนี้แหละ25แล้วบวกตรงนี้เข้าไป นะบวกตรงนี้ไปเหล็ก2คูณ2นะคือ5เซนก็จะสวยงามดีลอง มองขึ้นไปนะ เป็นไงยังไม่ได้ใส่ตรงนี้นะ ยังไม่ได้ใส่ราวกันตกนะครับ มองขึ้นมาปุ๊บนะตรงนี้เดี๋ยวเราดีไซน์เรียบร้อยแหละว่าเอาตะแกรงนะ ตะแกรงแบบนี้แหละ แต่ไม่มีตรงนี้นะสำหรับ ตะแกรงก็เป็นตะแกรง ฝาร่องน้ำอ่ะนะที่แข็งแรงเลยเขาขายถ้าตะแกรงก็ประมาณ700 700นิดๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราตัดหัวเสาแล้วก็ทำตะแกรงวางตรงนี้นะ ลักษณะก็จะเหมือนตรงนี้แหละคือน้ำจะไม่ขังนะแต่ตอนนี้ที่สำคัญคือตรงนี้นะ มาดูนะ อันนี้คนทำก็ถือว่าโอเคฉลาดมากเลยนะนี่ layout มาก่อน เห็นไหมถ้าไม่ layout เนี่ยเป็นยังไง เห็นเส้นไหมเห็นเส้นไหม ก็คือถ้าไม่ layout ก่อนหรือไม่ทำแบบนี้ก่อนนะไม่ได้เลยเพราะอะไร เหล็กมันจะบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวนะแล้วก็มันได้ไม่ตรงนะอันนี้เราก็จะรู้ว่ามันได้กี่ขั้นเท่าไหร่ตรงนี้ต้องทำยังไงนะดูตรงนี้นะ เห็นไหมนี่ layout มาแล้ว ดูเละนี่มองไม่เห็นนะ layout มาแล้วจะได้เหล็กตัดเนี่ยเข้ามุมตามนี้เลย นะครับแล้วก็ แน่ใจได้ว่า มันจะได้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็ทำมาแล้วนะ อุ้ย <laughs> มันเกือบตก ก็ทำมาแล้วนะเห็นไหมครับขึ้นไปข้างบน เห็นไหมครับอันนี้ก็ขั้นขากลับนะ กลับไปนู่นทีนี้ถ้าเราไม่ layout ให้ดีๆนะ ไม่ layout ให้ดีๆนะมันจะมีปัญหานะขึ้นไปปุ๊บ ขึ้นมานี่ปุ๊บ ขึ้นไปนู่นไม่ตรงนะนั้นการดีไซน์ก็คือ ต้อง confirm ขนาดหน้างานจริงด้วยแล้วก็ดีไซน์จาก ที่เราทำมาด้วยนะหมายถึงดีไซน์บนกระดาษ แล้วก็หน้างานจริงด้วยถึงจะได้นะอันนี้ก็ ถือว่าสำเร็จแล้วเหลือแค่ทำให้เสร็จตามแผนนะครับเพราะว่า confirm นะยืนยันขนาดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ครับ ตรงนี้ก็ confirm ก่อนนะหมายถึงทำไปก่อน ทำไปดีไซน์ไปก่อนแล้วก็ confirm ขนาดเรียบร้อยยืนยันขนาดเรียบร้อยยืนยันระยะนะความสูงพวกนี้เรียบร้อย แล้วก็ได้กำหนดไปทีละขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกก็คือจุดนี้ จุดนู้นนะไปดูนู่นดีกว่า ที่สำคัญก็คือจุดเริ่มต้นนะตรงนี้มาถึงจุดนี้ ครับกับจุดนี้ไปจุดนี้นะครับแปลว่าอะไรคือระยะเนี้ย มันต้องได้ตรงกลางพอดีนะไปกลับแล้วเจอกันไม่งั้น ไปมาเยอะเกินกลับไม่ได้อีกนะก็อาจจะได้แต่ว่ามันระยะมันไม่เท่ากัน บันไดมันจะแบบลูกตั้งจะไม่เท่ากันถ้าจะให้ลูกตั้งเท่ากันเนี่ย ต้อง confirm ขนาดให้ดี นะทั้งในก่อนดีไซน์แล้วก็หลังจากที่ ได้งานหมายถึงว่าได้ดีไซน์แล้วก็มา confirm ที่หน้างานอีกทีถึงจะได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ confirm มาเรียบร้อยแล้วก็ confirm ไปทีละจุดละจุดนะครับข้างบนถ้ามองมาก็จะเป็น นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนสเปคบ้าน2ชั้นเลยนะเพราะว่า เขาใช้มี dead load นะใส่เหล็กใส่อะไรเยอะตรงนี้เป็นหลังคาโปร่งแสงนะ เป็นสแลนเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้แสงมันเข้ามาได้บ้างแต่ถ้าต้องการจะเป็นหลังคาทึบก็ได้นะครับก็รองรับอยู่นะครับเป็น metal sheet เป็นอะไรเงี้ยได้หมดนะครับอ่ะไปดูของจริงอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ดูภาพรวมนะภาพรวม มันค่อนข้างสูงนะพอดีทางเจ้าของ request มาว่าอยากจะให้มันสูงกำแพงนั้น มันก็2เมตร3เมตร3เมตร20แล้วนะอันนี้ก็3เมตร50กลายเป็น4เมตรนะ4เมตรนะแต่ทำจริงก็ได้4เมตร10นะครับดังนั้นมันก็ผิดเพี้ยนไปจากที่เราวางแผนไว้นะครับซึ่งก็เวลาทำในพวกนี้มันก็ต้องปรับนะครับที่ผิดเพี้ยนเพราะว่าเรายกระยะนี้สูงขึ้นไป10เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูข้างบน นะว่า มันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ขึ้นลำบากนะรอบันไดนี้เสร็จก่อนเอานั่งร้านออกไปแล้วนะรอบันไดนี้เสร็จก่อนดูบันไดนี้อีกรอบนะครับ ก็จะเห็นถึงความสวยงามนะได้ตามขนาดจริงแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบกันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะพามาดูนะครับว่าตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะโอเคงั้นคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ